อ่า
กรวบ
ขอให้โทษพี่น้อง อืมอืมมันเข้ากัน มันอ่อนได้พี่น้องเลยหมด
คนคือบ่มีคนดีพี่น้อง หกคือสลาม สบายดีพี่น้องกินสมเด้อพี่น้องมื้อนี้ ว่ามาแล้วน้ำลายแตกสิกินสม แจ่วหวานมะม่วงเนาะ แพนด้ากินสมเด้อแพนด้า นี่ก็คือมะม่วง มะม่วงคั่นพี่น้อง เนาะเอาสาวรจนาเพิ่นเอามาให้เฮา วานนี้เนาะเอาสิมากินเลยมื้อนี้ หัวมาน้ำลายแตกจ้า มะม่วงป่าเนาะ เดี๋ยวสิซิมมันก่อน อืมแซ่บ แซ่บนะมันได้ป่าวไว้
ฮะ
เป็นสมมะม่วงป่า
อืม
อันนี้ก็ ขอขอบใจสาวรจนาเพิ่นเนาะ เพิ่นตอนมะม่วง
สบายดีพี่น้อง
แต่ม่วงป่ามาเผื่อเฮาเนาะ
อ่า ใช่
กินแบบลูกทุ่ง น้ำลายแตกบ่ หึ
เอาได้ซีมเลย นี่เสียงดังกรุบกรับกรุบกรับ
แบบลูกทุ่งเอาง่อยพาที่เขา มะม่วงก็เอาใส่กระขู่แล้ว
เป็นคือคนนอนบ่ตื่น อ่าเท่าไหร่ อ้าว
แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่
อืม
ยอดใน มะม่วงป่าเนาะ
อันฉุกมีดมาไง เอา
หึ
ฉุกมีดมาไง ฉุกมีดมาจังสิฉุกขึ้นไหน
มีปลาขนม
อืม
อันนี้อันนี้มากินบ่
มา
เห็นได้จ้ะ
<coughs> จะเอามาโฆษณา
อืมมาชิร้อยกินกับข้าวเหนียวค่ะ อืม
ติดกบกินกันอะไรเป็น
อืม
น้ำกบ
อ่ะของมอง
ไม่ปลาม่วง
อืมมองนี่ก็แช่ ยันแต่ประแดงย่อยไปส่งเจ้า
มา
อ่ะ อืม เอาหัวมาพี่ก่อนพี่น้อง
ยำอ๋อสัน เอาขู่ม่วงมาแล้ว ที่มาไหว้ถามนี่ก็คืออันนี้เนาะ เอามาโฆษณา แจ่วบองแม่แล่เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ กับปุกใหญ่เลยมันที่ได้ได้เนี่ย ปุกหาพันกีบ แจ่ว บองนะ แจ่วปลาแดกบองบ่ แจ่วบองหนังเอิ้นเลย
ลองนั่ง
อืมเด็ก
แจ่วบองแจ่วบองหนังแจ่วบองหนังเข้มข้วย <laughs> มันแม่นงัว มันแม่นหนังงัวเลยหนังควาย
อืม
หรือสิว่าหนังควายเขาไปซื้ออยู่ปากสองมื้อนั่นเนาะ มื้อวานนี้เขาไปซื้อวานนี้กับพี่น้องก็เซ็นอยู่ตอนเขาไปซื้อหนังเนาะ
เอียงอะไรแม่
ฮะ
แจ่ว
ไปสกวนพี่น้องเซ็น
แจ่วเอียงอะไรนะ
<laughs> น้องพี่มาแต่อาบน้ำเจ๊บอง อะไรเห็ดเจ๊บองขาย กระปุกหาพันกีบเด้อพี่น้องใกล้และไกลสามารถสั่งได้ ถ้าใกล้ <laughs> หอบส่งบ่
ใช่กระสู้
จักปุกจักปุกจังส่ง
คันเอ็นคัน
โอ้ยพี่น้องสิเห็นเขาก็มาแต่อาบน้ำไปรีก่อน
ไก่ ไก่กระชุ่งแบบว่า ส่งไก่กระซับซ้ำส่งได้ <laughs> เนาะ ไม่ว่าส่งได้กระส่งนะ
แถวใกล้กับอุดหนุนเด้อพี่น้อง
อืม
พวกละหาพันกีบนะอันนี้ พอคู่นี่เคยกินมาแล้วเจียวบอง ของแม่แล่นี่เจียวบองหนังนี่ สุดก่อนนี่เราสีซับ หนังตอนใหญ่แน่ อันนี้ก็พอคู่แนะนำมาซับตอนน้อยๆเนาะให้เป็นเห็ดแบบมุนละเอียดเลย เพราะเราถ้าขายดีนี่ อาจจะได้หาแนวมาปั่น จงบ่ซับ
อืม ว่าบ่ไว้หมักเด้อันแจ่วหนัง หมัก
แซ่บ
โอ้ยลูกกูแล้วเห็นน้ำลาย
จะซื้อมาจะใส่อันนี้นะ
อ่ะ
อันกระปุกอันนี้
แม่แล่เห็ดขาย
กระปุกอันนี้นะ
มา
ฮะ
มา
ฮะ
เอาลกไปลกไปก่อนบ่ทันนุ่งเสือ เด้เนาะเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นหายไปสบายดีไหมใหญ่
สบายดี
หากบรรจุได้มือนี้เนาะ
ม่วงนะฮะกระล่างมากป่ะนะ
แม่นล้างมาใหม่
เราย่างกัน เราย่างเมืองเนี่ยมองๆไม่กัดใส่ด้วยเนาะ มันเด้อลงจอย
กัดคำใหญ่ๆเนาะ
กินหมกม่วงเด้อ อืมหมกม่วงเวียงก็สิบ่มีเนาะหมกคัน สิมีแต่หมกม่วงไง มันน้ำมงยังบ่มีได้พี่น้องอันนี้นะอันนี้ ก็คือแม่นอันนะ ถ้ารถจะหน้าเพิ่นเอามาแต่บ้านหม่วงไปหม่วงเมื่อวาน
ไปหางัว
ด้วย หางงัว หางงัวพ่อหมักม่วง
<coughs> เฮาก็สิกินสมไปนำโฆษณาขายแจ่วบองไปนำเนาะ กระปุกปลาแดก มึงเอากระปุกปลาแดกมาโฆษณาก่อน โฆษณาปุกปลาแดกนั่นเนาะ อันนี้ปลาแดกปรุงสาวลาวเนาะพี่น้องอันนี้สูตรของสาวลาวเอง เพิ่นเฮ็ดขาย ปุกน้อยนะปุกสี่พันกีบ สำหรับกระปุกนี่ฮะยังบ่มีกระปุกเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็ยังบ่มีโลโก้เนาะแต่ไปอยากสนับสนุนว่าเฮ็ดเป็นกระปุกของตัวเองเป็นแบรนด์ของตัวเองโลโก้ของตัวเองอะ สวยเรือนี่เด้อพี่น้อง <laughs> หาเฮ็ดใหม่เริ่มใหม่เนาะ
อยากมีอาชีพ
ก็ แซ่บนัวอยู่เนาะ อยากมีอาชีพเสริมเป็นของตัวเองเนาะ
อืม เริ่มสองแห้งแล้วพี่น้อง จากเครื่องหน่วยสิมาเป็น หน่วยหนึ่งที่เถื่อไป
อืม อัน กินสองคนมื้อนี่ แม่ใหญ่ต้องใส่แม่ใหญ่พี่ยา
เวลากินข้าวก็บ่ละ
แพนด้า บ่อยู่เนาะกับมีโพ ส่วนแม่แรกกับละพองนี่เพิ่นเผา เผาหนังเผาหนังจี่เฮ็ดแจ่วบอง
ลองกดกลับเบิ่ง แบบหน้าน้องมองคัน ด้วยนะ
มะม่วงป่า
กด
ข้าวหลามใส่ขู่ ไม่ได้ใส่ปลาโต๊ะ แบบลูกทุ่งว่าซะ กินกันสองคน
กินชมย่ำมือแรง <laughs> ชมย่ำมือแรงพี่น้อง บ่ค่อยเห็นหมักม่วงเลย
เมื่อถ้ายังกินหมากกระทันกลางคืน
ปีนี้หมักม่วงบ่ค่อยมีเพราะว่า
ไม่ได้ไปโคก
บ่ต้นที่ว่าไปเอาปีแรกนี่ก็บ่เห็นบ่เห็นเป็นหมากเลย พอไปหางัวกับน้องแพทย์มันนะผ่านไปผ่านไปพอดีพี่น้อง บ่ไปเอาปีแรกนี่ปีกระตา ไปปีนี้บ่มีบ่เห็นเลย
มะม่วงทุ่มนะ
ม่วงกันป่าอย่างนี้
มาเด้อไอ้แก๊ส กินหมักม่วงปลานะ
เรื่องเรื่อง
คือว่าหมักม่วงคัน
เอาด้วยถัดไปแก้มเหล่า <laughs> เขาง่วงมาแก้มเหล่า อื้อหือ กินมันบัดอ่อนได้ มันหยาบได้
ทีมงานหมักแต่ห้าวบอบอยได้แจ่วบองมะนาวไปกินกับข้าวหรือว่าเป็นปลาแดกปรุงไปตำมะหุ่ง เนาะ
แท็ก
โฆษณาขาย
แท็กส่งมาได้ได้ ชื่ออะไรไปให้กินก็ได้เด้อพี่น้อง
ไผมีผู้สาวแถวบ้านน้ำมูลกะ ซื้อได้เนาะ ซื้อผักให้ผู้สาว อาจจะมีอยู่ในทีมงานหมักแต่เขานะ อาจจะมีคนที่มีผู้สาวบ้านน้ำมงเนาะ เป็นได้หรอกกับ
อืม เอากำมันสิอ่อน ขวัญใหญ่เนาะแม่บอกขวัญมอง ใหญ่ดี แกนกันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยมอง คัน
ย่างไรแต่ เนาะ
แต่ก็
ย่างหลาย
เออลุงเป้
เอ้ยเอากินสมเด้อ
เออ เราใครอัน
ได้กับแม่
อืมแล้วก็แบ่งมา
สำหรับคลิปนี้ก็จบพอดีมีมีภูกับน้องวิมาสัมผัสสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พอกินคลิปกันคลิปหนาเลยพี่น้องความแสบความนัวกะหยาของน้ำกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย